สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมไม่สามารถก้าวผ่านมันได้เวลาเกิดปัญหา ผมเอาตัวมันไปจมกับปัญหา เมื่อไหร่ที่จมกับปัญหา มันจะแก้ปัญหาด้วย ด้วยตัวปัญหา สวัสดีครับ ผมติ่งนะครับ ร้าน About Beef ลาวากริลครับ สี่แยกประชานุกูล ประชาชื่นครับ ของเราเป็นบุฟเฟ่ครับ เป็นบุฟเฟ่ซูชิ ซาซิมิ ปิ้งย่าง อาหารญี่ปุ่น ตอนนี้ About Beef เนี่ย สี่ ปีละ ในเวอร์ชัน About Beef อยู่ได้ สี่ ปีละ ณ ตรงนี้เนี่ยผมมาแรกๆทำเป็นร้านอาหารอีสาน ชื่อร้าน อีสานเพลส อีสานเพลสเนี่ยอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปี
อาครับไม่รอด
ไม่รอดครับ <laughs> เราก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ เปลี่ยนมาเป็นร้านอร่อยไม่อั้น จะเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างซีฟู้ด ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยบุฟเฟ่ปิ้งย่างซีฟู้ดที่กรุงเทพเนี่ยยังไม่มีเลยนะ เริ่มต้นเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
<chuckles> พี่เอาอะไรมาให้เขากินเนี่ย ยี่ ร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทโหมีเยอะมาก
อา
จนผมโดนเพื่อนๆแซวว่าเอ้ยมึงทำเอามันเหรอ จนทำมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปี
ครับ
เอ่อมันมีคำว่าขายดีจนเจ๊ง เหมือนกับว่าเราเราไม่มีความรู้ที่ลึกเกี่ยวกับการทำร้านอาหาร การจัดการต้นทุนกำไร
แต่
เอ่อไม่รู้ว่า cost ของแต่ละอย่างควรจะอยู่เท่าไหร่ เราหา food cost ไม่เป็น เรา บริหารพนักงานเราไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับการบริหารเลยครับ ก็ขายดีลูกค้าเยอะ โอ้โห สนุกสนาน สุดท้ายก็ขายดีจนเจ๊ง ลูกค้าเต็มร้านเลยรอคิวกัน ที่ไปไม่รอดเนี่ยคือลูกน้องเหนื่อย ทุกคนแบบ
ครับ
ไม่ไหวก็ออกกันทีละคนทีละคนจนไม่เหลือใครเลยในร้าน <laughs> เหลือผมกับคนยกของอีกคนหนึ่งพนักงานประมาณสิบ
อือฮึ
สิบ ยี่สิบคนลาออกหมดเลย ตอนนั้นเนี่ยก็ปิดร้านแล้วนึกอะไรไม่ออกเลยนะ ผมหยุดไม่มีอะไรทำเลยหกเดือน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคอนเซปต์มันไม่ใช่บุฟเฟต์
อ่าไม่ใช่บุฟเฟ่ครับ เป็น à la carte คนมาก็ปิ้งย่างเนื้อทานกัน มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มีเบียร์
อืม
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
อ่า เจ๊ง
แล้วจากเป็น About Beef ลาวากิวเนี่ยที่เป็น à la carte แล้วไม่รอดเนี่ย มาทำตน About Beef Buffet
ครับ
ครับ เป็นไงบ้างพี่ติ่ง
เอ่อ ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
จาก จากเรา บุฟเฟ่ต์มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว เรา เราอยู่กับตรงนั้นมาประมาณ สี่ห้า ปี เรารู้แล้วว่าจะจัดการอะไรยังไง ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าพนักงาน เยอะแยะมากมาย ตอนนั้นเริ่มต้นจาก จากสิ่งเนี้ย จนมาถึงวันเนี้ย ผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนเลย
อืม
นะผมนอกจากเมนูปกติเนี่ยผมจะมีเมนูพิเศษเพื่อเรียกลูกค้ามาในวัน ธรรมดาเรามีเมนูพิเศษเป็นกุ้งลายเสือ อ่าซึ่งตอนนั้นยังไม่มีใครนิยมเอามาใช้ทำเลยนะเพราะว่ามันราคาแพงมากหอยโฮตาเตะตัวใหญ่ๆเลยเป็นเนื้อวากิวหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์สเต็ก เอ่อ tenderloin ที่โลละพันพันเก้า ตอนแรกซื้อมาในราคาพันเก้าเลยนะ มาเพื่อลองขายว่าเขาโอเคไหมเขาโอเค ก็เลยติดต่อกลับไปอีกว่าผมจะเอาทีละเยอะๆเลยเยอะมากๆเลยให้ผมได้ราคาเท่าไหร่ จนสุดท้ายก็ได้ราคาที่เราอยู่ในคอร์สที่เราควบคุมได้ซัพพลายเออร์แต่ละเจ้าผมนี่แบบดีดีมากทุกเจ้าเลยอ่าเขาก็หาของมาให้ อ่า support อ่าแต่แต่สำสำคัญกว่านั้นคือเราถ้าเราซื้อเงินสด พอซื้อซื้อเงินสดในปริมาณที่เยอะเนี่ยอ่าเราก็จะได้ของที่ถูก อ่าถูกแล้วก็ เขาจะนึกถึงเราเป็นคนแรกเวลาเขามีวัตถุดิบ พอเราจ่ายเงินสดลูกค้ามากินเขามีความสุขนี่ผมรู้สึกว่าผมผม
อาฮะ
ถ้าลูกค้าชนะ ผมรู้สึกว่าผมโอเคแล้ว ถ้าถ้าลูกค้ามากินที่ร้านแล้วเขาบอกว่าเอ้ยไม่คุ้มเลยลูกผมผมเครียดไปนานเลยนะ แต่สิ่งที่มันได้หลังจากนั้นเนี่ย ผมไม่ต้องโฆษณา Facebook อีกเลย ทุกวันนี้ผมผมไม่ยิง
ก็
ad เลยนะปกติผมยิง ad เดือนหนึ่งประมาณ แปดหมื่นถึงแสนหนึ่งต่อเดือนอ่าถ้าคิดในมุมกลับกันอ่ะผมเอาเดือนละแสนนั้นอ่ะ
อา
มาจัดโปรโมชั่นแล้วซื้อวัตถุดิบที่ดีๆอ่ะมาให้ลูกค้าทาน มัน เห็นเห็นคุณค่ามากกว่า ในองค์กรผมเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคือคือทีมงาน สิ่งนี้เราต้องให้ความสำคัญเยอะมากๆนะเอ่อผมจะค่อนข้างเลือกทีมงานที่ ที่เขารัก ในในสิ่งที่เขาทำมาก่อนแล้วก็มีวินัย ครับ เป็นเป็นเรื่องปกติของทุกทุกร้านเลยจะปวดหัวมากเรื่องคนงานเนี่ย แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเรายอมปวดหัวตั้งแต่เริ่มแรกคือ คัด ตัดเนื้อร้ายทิ้ง เราคิดว่าเราต้องมีอยู่ในในใจผมมีจะมีอยู่ในใจผมว่า ถ้าพฤติกรรมแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพังแน่นอน เอ่อเรียกมาเตือนก่อนครั้งแรกครั้งที่สองหลังจากนั้นก็ต้องต้องตัดทิ้ง จนสุดท้ายเนี่ยก็จะได้คนที่แบบมีอุดมการณ์เดียวกัน รักรักงานของเขารักในการบริการรักในการทำอาหารพอเราได้ชุดเนี้ยที่เขาทำด้วยความรักเนี่ยมันทุกอย่างมันจะง่ายง่ายมากๆ ผมจะมีประวัติในการใช้ของในแต่ละวัน อ่าใช้ของในแต่ละวัน วันนี้ใช้ไปเท่าไหร่เท่าไหร่ มันคือวันอะไรวันอะไร แล้วเราควรจะสั่งของเข้ามาเท่าไหร่ โชคดีที่ผมนับสต็อกทุกวัน ไม่ได้นับทุกวันนั้นทุกวันนี้ทุกวันนี้ ทุกอย่างจะ real time หลังจากสิ้นสิ้นวันเนี่ยนับทุกวันเลย ทำให้ผมรู้ว่าอะไรใช้เท่าไหร่ แล้วผมพรุ่งนี้ผมจะสั่งมาเท่าไหร่ ทุกวันนี้ผมบอกเลยว่าที่ผมมี ผ่านมาได้ทุกวันนี้ คือการเอาตัวรอด ต้องรอดให้ได้ ต้องอยู่ให้ได้ ต้องผ่านมันไปให้ได้ คิดอย่างเงี้ยอยู่ทุกวัน มันจะมีอยู่ สามข้อนะ ที่อย่าถือว่าเป็น key success เลย เป็นกุญแจ ของการเอาตัวรอดของผมที่ที่เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะ ตัวแรกเนี่ยผมจะให้น้ำหนักไปที่ตัวของผมเอง ผมเป็นคนที่ชอบ หาความรู้อยู่ตลอดเวลา อันที่สองที่สำคัญที่สุดสำหรับผมก็คือทีมงาน ผมโชคดีมากที่ทุกวันนี้ผมได้ทีมงานที่ดีมากๆ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยคือคุณค่า คุณค่าของสิ่งที่ผมนำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยมันต้องมีคุณค่า คือผมไม่ได้คิดถึงผลกำไรมันอันดับแรก เขามากินแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้สิ่งที่เขามีค่า สิ่งที่เขากินแล้วคุ้ม สิ่งที่อร่อย สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผมไม่สามารถก้าวผ่านมันได้เวลาเกิดปัญหา ผมเอาตัวมันไปจมกับปัญหา
อืม
อ่าครับ หลังๆเนี่ยพอผมรู้แล้วว่าเอ้ยผมต้องถอยออกมา แล้วดูภาพกว้าง เมื่อไหร่ที่จมกับปัญหา มันจะแก้ปัญหาด้วย ด้วยตัวปัญหา มันมีปัญหาอยู่ผมไปจมกับปัญหา ผมแก้ปัญหาด้วยตัวปัญหาคือผมเอง อ่า มันมันจะไม่สามารถแก้ได้เป็น งูกินหางอยู่อย่างนั้น